จี พี เอส News
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท มาสด้า มหาชัยมั่นคงจำกัด ตัวแทนจำหน่ายรถยนต์ มาสด้า ย่านถนนพระรามสอง จัดกิจกรรมแรลลี่ เพื่อตอบแทนสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อรถจากบริษัท มาสด้า มหาชัยมั่นคง ในชื่อ Flower and Winter Party of Love Rally เส้นทางสมุทรสงคราม นครนายก ปราจีนบุรี จุดสิ้นสุดที่โรงแรมดัสดารีสอร์ท ทางขึ้นเขาใหญ่ ฝั่งจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี ด้วยจำนวนรถที่เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้มากถึง ห้าสิบ คัน สำหรับท่านใดที่พลาดในกิจกรรมครั้งนี้ ก็อดใจรอฟังข่าวสำหรับกิจกรรมในปีหน้านะคะ
The man called you on the phone, no one's home. Baby, why'd you leave me alone?
เมื่อเร็วๆนี้ บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด จัดงาน Toyota Thanks Press สองพันสิบสาม เพื่อขอบคุณสื่อมวลชนที่ช่วยสนับสนุนและนำเสนอข่าวสารของ โตโยต้าด้วยดีตลอดปีที่ผ่านมา กับคอนเซปต์ ความสุขกำลังสาม ผ่านกิจกรรมต่างๆ โดยบรรยากาศภายในงานมีสื่อมวลชนสายยานยนต์ และคณะผู้บริหารจากบริษัท โตโยต้าร่วมงานอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง โดยมีนายเคียวอิจิ ทานาดะกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงาน ต่อด้วยมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินค่ายแกรมมี่
Last night a D J saved my life with a song. You know I hopped into my car.
ฉลองครบรอบ หกสิบ ปีเสริมสุข เผยโฉมแรงเยอร์ใหม่ ภายใต้คอนเซปต์ใส่สุดแรง เครื่องดื่มชูกำลังแบรนด์ใหม่ของเสริมสุข ที่สนับสนุนคนรุ่นใหม่ให้ทำงานอย่างมีความสุข ทุ่มเทสุดๆ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้น ผลักดันชีวิตให้ก้าวต่อไปไม่หยุดยั้ง พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์ ศิลปินขวัญใจคนทำงานรุ่นใหม่ ลูกทุ่งสาว ใบเตยอาสยาม เครื่องดื่มในมาดเสือตัวใหม่ เท่ เข้มแข็งโดนใจ ใครเห็นเป็นต้องลองงานนี้ สาวใบเตย สาวใบเตย ระเบิดโชว์เพลงฮิต รกอก แบบทุ่มสุดตัว พร้อมทัพแดนเซอร์คู่ใจ วาดลีลาการร้อง และท่าเต้นเย้ายวนสุดเซ็กซี่ เมื่อเร็วๆนี้ นายธวัชชัยอรัญญิก รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ และนางภัทมาศวงศ์พัฒนสิริ ผู้อำนวยการภูมิภาคภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย แถลงข่าวโครงการอีสาน Let's Go เพื่อกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยว สู่ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ โดยนำเสนอ ห้า กลุ่มสินค้าการท่องเที่ยว และกิจกรรมหลากหลายรูปแบบที่น่าสนใจ พร้อมจับมือกับภาคเอกชน บริษัทบางจากปิโตรเลียม และสายการบินไทยแอร์เอเชีย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้จัดทำแคมเปญ The Little Big Project แคมเปญการตลาดออนไลน์ที่โฟกัสนักท่องเที่ยวกลุ่มความสนใจพิเศษ ซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่จะเดินทางท่องเที่ยวด้วยความตั้งใจที่จะทำบางสิ่งที่มีคุณค่า มีความหมาย และเพื่ออาสาที่จะทำประโยชน์ให้กับชุมชนในพื้นที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาชุมชน งานสอนหนังสือ งานอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และสัตว์ ซึ่งการท่องเที่ยวเชิงอาสาสมัครจะทำให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความเป็นไทยและวัฒนธรรมในชุมชน และหลงรักเมืองไทย
โลกแห่งความสุขสนุกไม่รู้ลืม ชุ่มฉ่ำในทะเลเทียมใหญ่ที่สุดในโลก สุดมันกับเครื่องเล่นมากมายได้ทุกวันที่สยามพาร์คซิตี้สวนสยามทะเลกรุงเทพ
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถดีเซลเพื่อการพาณิชย์ขนาด หนึ่ง ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง เปิดได้สามด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง หนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
ไปได้ทุกทิศทั่วไทย อยากได้อะไรบอกเรามาค่ะ เราจัดให้รับจัดกิจกรรมแรลลี่และคาราวานทั่วประเทศ ด้วยราคาประหยัดสุดๆ ลองโทรหาเรา ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า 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 แปด เจ็ด สี่ หนึ่ง
ใหม่ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนยักษ์ขยัน รถเพื่อการพาณิชย์ขนาด หนึ่ง ตัน ประหยัดคล่องตัว เหมาะกับการบรรทุกในเมือง ด้วยพลังเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสี่ร้อย ซีซี พื้นเรียบ เปิดได้ สาม ด้าน ขนของขึ้นลงสะดวก คุ้มค่าทุกการขนส่ง สำหรับธุรกิจอเนกประสงค์ใช้ในโรงงาน ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ขายส่งค้าปลีก หรือขายของเคลื่อนที่ ทาทาซูเปอร์เอสซิตี้ใจแอนหนึ่งในผู้นำยานยนต์ประหยัดพลังงาน
Modern Premium คืออะไร นี่คือมาตรฐานความมั่นใจล่าสุดสำหรับรถยนต์ในปัจจุบัน นี่คือการยกระดับความพึงพอใจในทุกระยะทางการใช้งาน ด้วยการรับประกันที่นานกว่า All New Hyundai Sonata Sport กำหนดมาตรฐานใหม่ของความมั่นใจบนความหรูหราพรีเมียมเต็มสมรรถนะ เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม Modern Premium กับการรับประกันที่นานกว่าได้แล้ววันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
Hyundai.
One, two, three.
One, two, three.
ครั้งแรกของเอกลักษณ์นวัตกรรมจากฮุนได Veloster Hyundai.
สู่มิติใหม่แห่งไฮบริด ที่เครื่องยนต์ iVTEC และระบบมอเตอร์ไฟฟ้า ไอ เอ็ม เอ จะประสานการทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบ เพื่อให้อัตราเร่งที่ทันใจ และเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้พลังงาน สมบูรณ์แบบทุกการทำงาน ผสานสู่สัมผัสใหม่แห่งไฮบริด Civic Hybrid ใหม่จาก Honda